สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ห้า เมษายนนะคะ คุณได้สองดาบ เขาได้อัศวินถือถ้วย วันนี้นะคะสำหรับชาวกันย์อาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่ยากลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นดาบทั้งสองเล่มก็หมายถึงว่าปัญหาสองด้าน ไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหนเนี่ยก็อาจจะเสียประโยชน์นะคะ หรือไม่ก็เสียใจ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะ มีพลังงานอัศวินถือถ้วยนะคะ ในฝั่งของแฟนคุณ วันนี้เขาอาจจะมีการเดินทาง หรือว่าหมายถึงความก้าวหน้าของชีวิตนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าจะสามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มีพลังงาน definitely yes แล้วก็ first ชัดเจนนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น อาจจะค่อยๆดีขึ้นนะนะ แต่ว่าสามารถแก้ไขปัญหากันได้อย่างแน่นอนนะคะ ได้ลงเอยแน่นอน คนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่คุณจะได้ตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นตัวจริงของคุณนะ ก็ตัดสินใจดีๆนะคะ